เพชรตะวัน เพชรตะวัน โอ้ยคือได้อาบน้ำดีแท้ป่ะโอ้
ให้หมองอาบดีเติ้งบ่า
แลนแลนโดดโดดโดดเลยลูก โดดเลยลูก ตะวัน สูงใหญ่ยาวพี่น้อง หลังตรงเดะเลย หลังตรงจนไม่รู้สิตรงจังไหนแล้วพี่น้องเบิงช่วงนี้ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายบ่ค่อยได้ป้อนปานใด นี่ อาหาร หญ้า หญ้าแห้ง มีพร้อมค่ะพี่น้อง ผสมเกือบซุมื้อ เพชรตะวัน หันหน้ามาหน่อย เพชรตะวัน ผู้ใดผสมไปแล้วออก ผสมติดคลอดลูกออกมาจั่งใดก็ส่งข่าวแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนุ้ยไปเบิ่งให้จ้ะ ถ้ามีเวลาจะแวะไปให้ครบทุกฟาร์มเลย โดยเฉพาะฟาร์มที่มีลูกเพชรตะวันจ้ะพี่น้อง เพชรตะวันทายาทรุ่งเพชรนะคะ ตอนนี้อายุสองปีกับ เอ้ยไม่ใช่ สามปีกับหกเดือนพี่น้อง สามปีหกเดือน ความสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ ความสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนี้กะฟันแท้คู่ที่สองจ้ะพี่น้อง ก็ยังเป็นควายน้อยอยู่ พี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งหน้าตาแล้วโลด แล้วยังเป็นควายน้อยอยู่ กะ น้ำเชื้อจ้ะพี่น้อง น้ำเชื้อโดสละห้าร้อยบาท สิบห้าหลอด ห้าพันบาทจ้ะพี่น้อง พร้อมส่งทั่วประเทศสามารถติดต่อตัวแทนพี่บอยทีซี อ่า พี่โอ หรือว่าจะเป็นพี่กรณ์ควายไทย หรือว่าถ้าพี่น้องต้องการด่วนก็ติดต่อกับนุ้ยโดยตรงเลย พร้อมส่งทั่วประเทศนะคะ สั่งหน่อยสั่งหลายกะกะทักเข้ามาได้พี่น้องกะราคานี่จ้ะ เพราะว่าอยากให้ลูกเขาไปเกิดหลายๆ พี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเนื้อหนังกล้ามเนื้อ เบิ่งให้มันขาดพี่น้อง เบิ่งเอานี่ อันนี้กล้องสดนะคะ กล้องสด ไอโฟน สิบสี่ สภาพเพชรตะวันปัจจุบัน เจอตัวจริงเพชรตะวันที่งานร้อยเอ็ดนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็นตัวจริงเพชรตะวันมาดูให้ได้นะคะ ที่งานร้อยเอ็ด พลาดบ่ได้เลยพี่น้อง ที่งานร้อยเอ็ดนะคะ เพชรตะวันลงประกวดน้ำเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพชรตะวันยังไม่เคยได้ถ้วยพระราชทานนะคะ เพชรตะวันจะลงประกวดปีนี้จะลงหลายสนามเลย แต่ว่ากับพี่น้องกระถารุ่นว่าจะเป็นสนามใดแน่ ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรตะวันแน่เด้อพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็จะไปพาเพชรตะวันไปโชว์โตให้พี่น้องได้เห็นทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศที่มีงานประกวดเลยจ้ะ ผู้ใดแวะไปแวะมาทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกะแวะมาได้ค่ะ อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ถ้ามาบ่ถืกกับพี่น้องสมัยนี้เก่งแล้วก็เข้าแผนที่พี่น้อง เข้าแผนที่นะคะ Google Map พิมพ์ว่าชนัฐปภาฟาร์มมาได้เลย มาบ่ถือกะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม ฝากติดตามเพชรตะวันเด้อพี่น้องทายาทรุ่งเพชรเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ตะวันนอนเหรอลูก
ไปเดี๋ยวนี้บอกไปนะ